Cyber City กลับเข้าสู่ Cyber City กับช่วงใหม่ล่าสุดในรายการที่คุณผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมได้ YouTip ไปติดตามรายละเอียดที่ ที เจ แว่นกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง YouTip ครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับเปิดโอกาสให้กับคุณผู้ชมทางบ้านครับ สามารถที่จะส่งทิปเทคนิค หรือว่าเคล็ดลับต่างๆ ในการใช้งานคอมพิวเตอร์เข้ามาที่รายการของเราได้ และทิปในวันนี้นะฮะเราได้ไปหยิบมาจากนิตยสาร Computer Today ครับ มาจากน้องมาวิน ซึ่งเป็นทิปที่น่าใช้งานมากครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยคงรู้จักกับ Task Manager กันดีอยู่แล้วนะครับ ที่เราต้องกด Control Alternate Delete แล้วก็เพื่อใช้ดูสถานะในการทำงานของคอมพิวเตอร์ว่าตอนนี้เนี่ยมีการทำงานมากน้อยแค่ไหนในเรื่องของ ซี พี ยู หรือในเรื่องของ RAM ก็ตาม แต่มันติดนิดนึงฮะ หน้าตาของ Task Manager เนี่ยบางทีมันดูน่าเบื่อเกินไป โดยเฉพาะยิ่งสำหรับมือใหม่ แต่จริง ๆ แล้วนะฮะยังมีโปรแกรมอีกหนึ่งตัวครับ ซึ่งน้องมาวินได้แนะนำเข้ามา มีชื่อว่า Rappy Ducky ครับ สามารถเอาไว้ใช้เพื่อวัดศักยภาพ หรือวัดสมรรถนะในการทำงานของคอมพิวเตอร์ของเราได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระดับน้ำครับ ระดับน้ำตรงนี้นะฮะมากหรือน้อยเนี่ยเอาไว้แทนปริมาณของแรมที่ถูกใช้อยู่ณขณะนั้นครับ สีของน้ำก็เช่นเดียวกันฮะ สีของน้ำเนี่ยเป็นเรื่องของ virtual memory หรือว่าหน่วยความจำสำรอง ถ้ามันออกเป็นสีขุ่นๆหน่อยเนี่ยแสดงว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีละ หรือสาหร่าย สาหร่ายในน้ำเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกถึงการทำงานของฮาร์ดดิสก์ครับ ว่าฮาร์ดดิสก์มีการทำงานมากหรือน้อย แน่นอนว่าถ้าฮาร์ดดิสก์ทำงานมากก็หมายถึงว่าเครื่องของเราเนี่ยก็จะทำงานช้าลงครับ เช่นเดียวกับเรื่องของปลา ปลาเนี่ยถ้าเห็นว่ายไปว่ายมาอย่างรวดเร็ว พวกนี้เนี่ยหมายถึงว่ามีการดาวน์โหลด หรือว่าอัปโหลดข้อมูล รับส่งข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตเยอะนั่นเอง และท้ายสุดครับเรื่องของฟองอากาศ ฟองอากาศตัวนี้นะฮะที่เห็นอยู่ในน้ำเป็นตัวบ่งบอกว่า ซี พี ยู ในเครื่องของเรานั้นทำงานมากหรือน้อย โปรแกรมตัวนี้เนี่ยจะเปิดโอกาสให้เราสามารถ kill หรือว่ากำจัดโปรแกรมที่บางทีแล้วเราไม่ต้องการใช้งานณขณะนั้นทิ้งไป จริงๆ คอนเซปต์หรือว่าแนวคิดเนี่ยก็เหมือนกับการใช้ Task Manager ครับ อย่างเช่นบางทีมีโปรแกรมที่มันค้างอยู่ แล้วกินหน่วยความจำในเครื่องอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราต้องปิดโปรแกรมตัวนั้นทิ้งไปจากหน่วยความจำของเครื่องแค่นั้นเอง ลองดูนะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีโปรแกรมหลายตัว ซึ่งอาจจะถูกออกแบบมาไม่ดี หรืออาจจะเจอปัญหาระหว่างการทำงาน บางทีแล้วมันเกิดการทำงานอย่างต่อเนื่องโดยที่เราไม่รู้ตัว ก็ทำให้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยทำงานช้าลงไปด้วยครับ ท้ายสุดนี้นะครับ อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมนะฮะ ถ้ามีทิปเคล็ดลับในการใช้งานคอมพิวเตอร์ที่น่าสนใจเนี่ยฝากส่งเข้ามาที่อีเมล address ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ จะได้แบ่งปันกัน แล้วก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน Cyber City ครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Paradise Park สวนสวรรค์แห่งการช้อปปิ้ง ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งกรุงเทพตะวันออก ถนนศรีนครินทร์ สัปดาห์นี้ยังคงนำเสนอนวัตกรรมที่พัฒนาโดยคนไทยอีกเช่นเคยครับ กับโมกาโมที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี และอรุณสวัสดิ์ ดอท คอม ไปติดตามรายละเอียดกับ ที เจ ซี กันได้เลยครับ
คนที่เป็นแอป Developer หรือเป็นคนที่เป็นผู้ผลิตอะอย่างผู้ผลิตเกมเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาจะเก็บตังค์ได้ยังไง นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องสนใจมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ เรื่องของ Mobile Payment จากทางบริษัทโมกาโมนะคะโมกาโมทำอะไรบ้างคะ
ครับ ปัจจุบันเนี่ยคือต้องบอกได้เลยว่าคนที่ทำแอปอะฮะเขาก็ต้องมองว่าเอ้ยจะทำยังไงให้แอปเขาชาร์จเงินได้
อ่ะถูกต้องอันนี้สำคัญนะ
ใช่ไหมครับ ก็เราเราก็เหมือนเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำเป็น mobile payment ให้เขาก็เป็นพวกเกมบน Facebook
ค่ะ
นะครับหรือว่าเป็นพวกเกมที่กับทาง partner ที่เราดีลอยู่
อ่า
เราก็ทำเป็น solution ที่เป็น in application charging ให้เขาครับผม
ค่ะคือหมายถึงว่าสามารถจ่ายตังค์ได้เลย เก็บตังค์ได้เลย อยู่ในแอปนั้นเลยถูกไหมคะคือไม่ต้องลิงก์ออกมา
ใช่ ใช่ครับสมมุติเนี่ยยกตัวอย่างว่าอ่ะ
จ่าย
เล่นเกมไปถึงสักเลเวลสามอย่างเงี้ยแล้วต้องการ
อืม
up เป็นเลเวลสี่
ค่ะ
ก็ต้องอาจจะต้องจ่ายเงินเราก็จะมี solution ตัวนี้ให้
นี่ล่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ Mobile Payment นะคะคุณผู้ชมให้จริงๆแล้วสำคัญเหมือนกันเพราะว่าพื้นฐานของการทำแอปไม่ใช่แค่มีความคิดสร้างสรรค์เราจะทำแอปพลิเคชันดีๆออกมาได้ แต่ว่ามันมีหลังบ้านค่อนข้างเยอะนะคะ นี่ก็เป็นหลังบ้านที่คอยตามเก็บตังค์ให้เราก็คือเรื่องของ Mobile Payment นั่นเอง เดี๋ยวไปดูบูธข้างๆต่อว่ามีอะไรที่น่าสนใจอีกไหมสี่กวาดเรียบ มีอีกหนึ่งอย่างที่เป็นซอฟต์แวร์ที่เป็นแนว Enterprise อยากให้คุณผู้ชมได้รู้จักนะคะ มาคุยกับเขากันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์ ดอท คอม นะคะ และอรุณสวัสดิ์ทำอะไรบ้างคะ
อรุณสวัสดิ์ทำเรื่องเดียวครับ Mobility Enterprise Solution
เรื่องเดียวที่แตกออกมาเป็นหลายเรื่องมาก
ใช่ครับ ซอฟต์แวร์เราจะเป็นคอนเซปต์ชื่อว่า Anywhere to go
ค่ะ
ครับผม มันเป็น anywhere to go dot com แล้วก็เป็นคอนเซปต์สำหรับ Enterprise ที่เอาไปทำงานที่ไหนก็ได้ในโลก Anywhere to go เป็นแอปพลิเคชัน mobile ครับ เป็น device อะไรก็ได้ เมื่อก่อนนี้เราก็จะนึกถึงแค่ mobile ปัจจุบันก็มีแท็บเล็ต มี Android มี Netbook ใช่ไหมครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะไป apply อะไร อย่างเราไป apply ประกันภัยนะครับ ก็จะเป็นเราเรียกว่า Anywhere to claim ถ้าสมมุติว่าเรารถชนนะครับ เราก็จะโทรเข้า call center
ค่ะ
call center ก็จะ track จากโทรศัพท์มือถือว่าเราอยู่ที่ไหน แล้วก็มี จี พี เอส อยู่กับพวก Surveyor
ค่ะ
Surveyor ก็จะมี จี พี เอส มี พี ดี เอ
ค่ะ
แล้วเราก็ track เขาแล้วเราก็ dispatch แล้วเราก็เลือกคนที่ใกล้ที่สุดดีที่สุด แล้วก็ส่งไปหาลูกค้า แล้วก็ไปทำรายการเคลม คุณรถชนคุณไม่ต้องโทรแล้วครับ คุณเปิด iPhone คุณขึ้นมาแล้วกดปุ่ม เดี๋ยว Surveyor มาเอง ถ้าคุณไม่สบายนอนอยู่บ้าน คุณเปิดแอปกดปุ่ม
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวหมอพยาบาลจะโทรกลับมาส่งรถ ambulance มารับคุณ ถ้าคุณอันตรายคุณรู้สึกว่าคุณไม่ปลอดภัย คุณกดปุ่มผมลิงก์หนึ่งเก้าหนึ่งให้ และแอปพลิเคชันนี้ใช้ฟรี คือสมมุติว่า ถ้าใครใช้แอปของเราที่จะเป็น เอส โอ เอส เนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วคุณไปเจอแผ่นดินไหวแผ่นดินถล่มน้ำท่วมอะไรก็ตามแต่เนี่ย คุณแค่คุณแค่เอาโทรศัพท์คุณถ่ายรูป แล้วก็อัปโหลดกลับมาที่ center ของเรานะครับ
ค่ะ
center ของเราจะจัดการให้ว่างานนี้มันควรจะเป็นใครครับผมเราจะมีระบบ call center ด้วยที่จะ
ค่ะ
support สิ่งแบบนี้
ก็เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่ต้องยกนิ้วให้พี่จริงๆ ยอดเยี่ยมมาก แล้วก็ขอบพระคุณมากค่ะ
พราวภูฟ้า Relax with natural design Style Hip Resort เคียงหมอกชาเล่ สายหมอกหยอกลมหนาว ท่ามกลางขุนเขาณเคียงหมอกชาเล่ ใน Cyber City นั้นยังมีเนื้อหาอื่นให้ชมกันอีก ช่วงหน้าเป็นช่วง Buyer's Guide กับวิธีการเลือกซื้อ Hard Disk External อย่างผู้รู้จริง เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ Cyber City Cyber City.